สวัสดีครับพบกันอีกครั้งกับช่อง YouTube นพอนันต์ทีวีนะครับ พบกับคำทำนายดวงชะตาประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับท่านที่เกิดในวันเสาร์ เรามาเริ่มกันที่คำทำนายระหว่างวันที่ หนึ่งถึงเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กันนะครับ การงานติดขัดมีปัญหางานล่าช้า เพราะบริวารจะสร้างปัญหาให้ การเงิน เป้าหมายแผนการที่วางไว้จะคลาดเคลื่อน เพราะเกิดจากความผิดพลาดทางเทคนิคบางอย่าง ความรัก ช่วงนี้อาจจะไม่มีการพัฒนาในทางใดๆเลย คำทำนายระหว่างวันที่ แปดถึงสิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ การงานในช่วงนี้ท่านที่เกิดวันเสาร์สามารถสร้างความประทับใจให้ทั้งกับลูกค้าและกับเจ้านายได้ อย่างน่าสนใจเลยทีเดียว การเงินมีความสามารถในการหาเงินและเก็บเงินในเวลาเดียวกัน ส่วนในเรื่องของความรักจะได้รับความรู้สึกดีๆจากคนรักดังเช่นของขวัญมีค่า คำทำนายระหว่างวันที่ สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ การงานท่านที่เกิดวันเสาร์นั้นจะได้รับข่าวดีและเต็มไปด้วยรอยยิ้มความพึงพอใจในเรื่องงาน การเงินมีเรื่องที่ต้องใช้จ่ายไปกับการช่วยเหลือแต่ก็ทำให้มีความสุข ด้านความรักได้รับแรงเชียร์ให้สละโสดและก้าวลงจากคานสักที จะได้พบคนรักคนถูกใจตกลงปรงใจกัน คำทำนายระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ การงานในช่วงนี้ท่านที่เกิดวันเสาร์อาจจะรู้สึกถึงความไม่มั่นคงในสิ่งที่ทำ เพราะว่าอาจจะขาดความเชื่อมั่นในผลงานของเรา ด้านการเงินไม่มั่นใจในสิ่งที่ลงทุนลงแรงไป กลัวการขาดทุน กลัวการสูญเสีย ด้านความรัก รู้สึกว่าใครๆก็ไม่รัก ไม่กล้าที่จะมีความรัก ระวังความไม่เข้าอกเข้าใจกับคนรัก เคล็ดลับเสริมดวงสำหรับท่านที่เกิดวันเสาร์ในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั้น ควรหาจี้โรสคอร์สช่วยดึงดูดพลังแห่งความรักมิตรภาพและความมั่นคงมาสู่คนที่เกิดวันเสาร์นั่นเองนะครับ ไว้พบกันในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ